อ่าครับ สวัสดีครับ อ่าวันนี้อ่าผมจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเครื่องซักผ้า lg Smart Inverter นะครับอ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับถ้าเจออาการแบบนี้นะครับ ลองไปเช็คอย่างที่ผมอ่าเจออาการมานะครับอ่าสาเหตุของมันนะครับ ลักษณะมันคืออ่าบอร์ดเสียนะครับพอเรากดเปิดนะครับ กดสตาร์ทปุ๊บ นะครับอ่าไฟทุกตัวเลยครับ มันโชว์หมดครับ ลักษณะคือจะทำงานนะครับอ่าทีนี้อ่ามอเตอร์มันไม่หมุนครับ มันพยายามจะหมุนอยู่นะครับ ลักษณะคืออ่ามีอะไรไปติดขัดมันนะครับ หมุนค่อยๆเบาๆแล้วก็ไม่ทำงานเลยนะครับอ่าสาเหตุของมันนะครับ อ่าเท่าที่ผมมาประมวลผลดูนะครับว่า อ่ามันมาจาก pressure วัดระดับน้ำอันนี้ผมไปเปลี่ยน pressure วัดระดับน้ำแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยไปเปลี่ยน pressure วัดระดับน้ำตัวเดียวหายเลยครับอ่าเดี๋ยวเราไปดู pressure วัดระดับน้ำแล้วเราค่อยมาอธิบายว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่านี่นะครับ <coughs> ด้านหลังนะครับ ผมก็เลยไป <laughs> อ่า pressure มาลองดูนะครับเนี่ยครับ อ่า pressure switch หรือว่า pressure วัดระดับน้ำตัวนี้นะครับ มันเป็นของอ่าบอร์ดจีนนะครับอ่าบอร์ดจีนบอร์ดเล็กครับ อ่าผมก็เลยเอามาลองเปลี่ยนดูนะครับ ปรากฏว่ามันใช้งานได้เลยครับทำงานได้ตามปกติเลย ไม่มีอะไรเสียหายเลยครับ ดีหมดเลยครับทำงานได้ตามปกติเลยครับ พวกวาล์วน้ำวาล์วเนื้อพวกนี้ครับทำงานได้ปกติหมด อ่าก่อนที่ผมจะเอามานะครับอ่าเจ้าของแจ้งว่ามันไม่ทำงานนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ทำงาน อ่าพอไม่ทำงานผมก็เอามาเช็คดู มันก็เป็นอย่างที่ผมว่าแหละครับอ่าเหมือนกับพี่น้องเจอกันมาบ่อยๆนะครับพอเรากดเปิดนะครับกดสตาร์ทมันไม่ทำงานเลยครับ มันก็มอเตอร์จะหมุน มันเหมือนไม่มีแรงนะครับ อ่าผมก็มาถอดดูสายฟูมสายไฟว่ามีอะไรติดขัด มันขาดหรือเปล่าประมาณนี้นะครับอ่ามันก็ไม่ขาดนะครับ หลังจากที่มันไม่ขาด อ่าผมก็มาลองเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เพราะมีความสงสัยว่าไอ้ตัวนี้นะครับ มันมันไม่เสียครับ มันไม่เสียแต่ค่ามันไม่ได้ พอค่ามันไม่ได้ครับอ่าระบบสั่งงานมาจากอ่าเมมบอร์ดนะครับ มันมันอาจวัดค่าตัวนี้ไม่ได้ เนื่องจากว่าไอ้ตัวนี้มันน่าจะอ่า ค่ามันน่าจะอ่อนไปแล้วนะครับ มันเลยส่งผลให้บอร์ดไม่สั่งงาน พอบอร์ดไม่สั่งงานปุ๊บระบบทุกอย่างมันก็ไม่ทำงานได้นะครับ อันนี้เป็นแนวคิดของผมที่สงสัยนะครับ ปรากฏว่ามันเป็นอย่างที่ผมคิดจริง ๆ ครับพอเปลี่ยนปุ๊บอันนี้ครับมือสองเก่าด้วย <laughs> นะครับของบอร์ดจีนนะครับใส่แทนได้เลยครับทำงานได้ตามปกตินะครับ อ่าเนี่ยครับ อันนี้เป็นรุ่น สิบสอง กิโลนะครับอ่า Smart Inverter Turbo Dump นะครับเนี่ยครับ <coughs> เนี่ยครับ ไม่ทำงานเลยนะครับ มันไม่ทำงานไม่ได้ พอเรากดเปิดกดสตาร์ทปุ๊บอะครับไอ้ข้างล่างมันก็จะ อ่าหมุนจุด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 เหมือนไม่มีแรงครับ ลักษณะเดียวกับบอร์ดเลยครับนะครับ อ่าลักษณะเดียวกับบอร์ดเสียเลยครับเนี่ยครับอ่าที่แท้บอร์ดไม่สั่งงานนะครับ เพราะบอร์ดไม่สั่งงาน เพราะว่าอ่า pressure มันอ่า วัดค่ากันไม่ได้นะครับเหมือน pressure เสียนะครับแต่อาการของตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Smart Inverter หรือว่ารุ่นธรรมดาพวกนั้นนะครับที่มี <coughs> รุ่นก่อนๆของธรรมดานะครับ ถ้า pressure เสียมันก็จะขึ้น พี อี เหมือนเดิมนะครับถ้า reed switch ด้านหน้าเสียมันก็จะขึ้น ดี อี เหมือนกันทุกอย่างครับ เพียงแต่ว่ารุ่น Smart Inverter ที่ผมเจอบ่อยๆคือ pressure จะเสียเร็วมากครับเนี่ยครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันไม่มี capa สตาร์ทมอเตอร์ครับ มันจะทำให้ตัวนี้ครับ เสียบ่อยมากเลยครับนะครับ บางครั้งถ้ามันเสียมันจะขึ้น พี อี เลยนะครับนะครับแต่บางครั้งถ้ามันยังไม่เสียนะครับ มันจะวัดค่ามันจะสั่งไอตัวนี้ครับบอร์ดนะครับจะจะอ่านค่ามันไม่ได้มันเลยไม่สั่งงานครับหลังจากที่ผมเอาไอตัว ของบอร์ดจีนนี่มาใส่อ้าวปรากฏว่า เรียบร้อยเลยทำงานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ ผมก็เลยเอามาเป็นประสบการณ์มาเล่าให้ พวกเราฟังนะครับว่า ถ้าเจออาการแบบนี้นะครับ อลองเปลี่ยน pressure switch ดูก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนเมมบอร์ดนะครับ เพราะว่า บางท่านไปเปลี่ยนเมมบอร์ดแล้วนะครับ มันยังทำงานไม่ได้อีกนะครับที่แท้มันมาจาก pressure switch ด้วยนะครับอาการเหมือนกันเลยเบื้องต้นถ้าเราไม่อยากจะเสียเงินไปซื้อตัวนี้แพงเราก็ลองไปหา pressure มาเปลี่ยนดูก่อน หลังจากที่เราเปลี่ยน pressure แล้วมันยังไม่ดีมันต้องมาจากบอร์ดนะครับเพราะอาการมันมันเหมือนกันเลยครับเนี่ยครับ อ่าอ่า บอร์ดเสียกับ pressure เสียมันจะออกอาการเดียวกันเลยครับเพราะมันวัดค่ากันไม่ได้อ่าเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่นะครับลองไป เช็คกันดู ทดสอบเปลี่ยนไอตัว pressure วัดระดับน้ำดูก่อนว่า ถ้ามันดีก็เรียบร้อยเราไม่ต้องได้ไปเสียค่าใช้จ่ายมากมายนะครับเพราะอาการเดียวกันเลยอันนี้ผมเจอมากับตัวนะครับนะครับ เจ้าของก็แจ้งว่า เครื่องซักผ้ามันไม่ทำงานผมก็มาลองดูที่บ้านปรากฏว่ามันไม่ทำงานจริงๆนะครับผมไปไล่แกะดูสายไฟเรียบร้อยไม่มีอะไรขาด อ่าผมก็เลยอ่าไปเอา pressure ตัวนั้นนะครับมาเสียบดูปรากฏว่ามันทำงานได้เลยครับไม่มีอะไรเสียเลยและอ่าที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมเคยเจอมาบ่อย อ่าเจอมาบ่อยเกี่ยวกับ pressure เสียบ่อยรุ่นนี้ครับรุ่น Smart Inverter พวกนี้ครับ อ่า pressure เนี่ยครับจะเสียบ่อยไม่รู้เป็นอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่มี capa สตาร์ทหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะรุ่นอื่นเขาจะมี capa สตาร์ทมอเตอร์แต่รุ่นนี้มัน Smart Inverter พวกนี้มันไม่มี capa กระแสไฟมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่าทำให้ pressure ตัวนี้ครับเสียเร็วมากครับบางครั้งปีหนึ่งบางบางบ้านนะครับปีหนึ่งเปลี่ยนไปสองตัวเลยก็มีครับแต่แต่อ่าพวกเราอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเป็นที่มันแล้วก็พากันไปเปลี่ยนบอร์ด <laughs> นะครับแต่ถ้าเจออาการแบบนี้ให้เปลี่ยน pressure switch ดูก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาอ่านทางนี้นะครับเพราะว่ามันกดเรากดเปิดมันออกหมดเลยครับเนี่ยครับ แต่ถ้าเรากดแล้วมันไม่ติดหรืออะไรเนี่ยพวกนี้มันต้องมาจากบอร์ดแต่ถ้าเรากดเปิดกดสตาร์ทแล้วพวกทุกอย่างมันไฟหน้าจอมันแสดงผลปกติหมดนะครับแสดงว่าบอร์ดน่าจะดีอยู่เราลองไปเปลี่ยน pressure ดูก่อนนะครับ อ้าวขอบคุณมากมายนะครับสำหรับการติดตามนะครับอ่าถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ